สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun นะครับสำหรับวิดีโอวันนี้นะครับโอเล่จะมาแชร์นะครับ วิธีการที่เราจะพูดกับเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำให้เราตกใจว่าเธอทำให้ฉันตกใจอ่ะ นะครับ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะครับ พร้อมกับ ตัวอย่างนะครับที่โอเล่นำหรือว่าตัดมาจากคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ เพื่อนๆจะได้ดูว่า เราควรจะพูดแบบไหน แล้วก็สามารถ Copy เสียงตามได้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับคำแรกที่เราสามารถจะใช้ได้ในบริบทของการที่ใครทำอะไรให้เราตกใจนะครับ เราสามารถที่จะใช้คำศัพท์คำนี้ก็คือ scare นะครับ scare scare ก็คือทำให้กลัวทำให้ตกใจทำให้สะดุ้งนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีคนมาทำให้เราตกใจนะครับ หรือว่ามีคนมาทำให้สร้างสถานการณ์ทำให้เราแบบหวาดกลัวนะครับ เราก็สามารถพูดได้ว่า you scared me you scared me เรามาดูคลิปตัวอย่างครับ
Oh, there you are, Moana. What are you doing? You scared me. You scared me. You scared me.
นอกจากคำว่า scared แล้วนะครับ หรือว่า scare เนี่ย เรายังมีอีกคำหนึ่งที่แปลว่าทำให้สะดุ้งทำให้ตกใจทำให้กลัวนะครับ นั่นก็คือคำว่า frighten หรือว่า frighten นะครับ สามารถออกเสียงได้สองแบบนะครับ คือ frighten กับ frighten นะครับ คือมีเสียงหลบของตัว t นะครับ frighten กับ frighten นะครับ คือสะดวกแบบไหนก็ออกเสียงแบบนั้นได้เลยนะครับ เราก็จะสามารถพูดได้ว่า you frightened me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  นะครับ เพราะว่าทำให้ตกใจไปแล้วใช่ไหม you frightened me อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีคลิปตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะได้นึกภาพออกเนาะ ไปดูกันเลยครับ
Penny.
Oh my God! Sheldon!
You frightened me!
นอกจากคำว่า scare คำว่า frighten หรือ frighten แล้วนะครับ บางครั้งนะครับฝรั่งอาจจะใช้คำนี้นะครับ หรือว่าหลายครั้งเลยไม่ใช่บางครั้งแหละ you shocked me you shocked me ก็คือว่าทำให้ฉันตกใจด้วย แต่ว่าถ้าเกิดทำให้กลัวทำให้ตกใจเนี่ย พยายามใช้คำว่า scare หรือว่า frighten ดีกว่านะครับ เพราะว่า shock เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ประหลาดใจนะครับ บางครั้งเนี่ยมันจะมีความหมายว่า wow you shocked me with that speech อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือทำให้ฉันประหลาดใจมากๆทำให้ตกใจนะเนี่ยกับ คำสุนทรพจน์ของเธออะไรอย่างเงี้ย you shocked me with those presents นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเธอทำตกใจนะกับ ของขวัญเยอะแยะมากมายเหล่านั้นน่ะอะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่แหละครับก็คือวิธีการที่เราจะบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งทำให้ฉันตกใจนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้คำว่า scare นะครับ frighten หรือ frightened หรือว่าคำว่า shock ก็ได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเล่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะครับ แล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ให้โอเล่ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าจะดีมากๆเลยถ้าช่วยกดแชร์ให้โอเล่นะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ subscribe นะครับ ก็สามารถ subscribe ได้นะครับ ถ้าคิดว่าช่องเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองกับ OleyJarun เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้โอเล่ต้องขอตัวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ